วันนี้ต้องเจอกับทางชุติมนต์สาครนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาอยู่คนละฝั่งกัน
ส่วนคนนี้เป็นลิเบโร่นะคะ
ติดตั้งแต่ทีม ยุวชนไทยนะครับจนเยาวชนไทยครับทางอนิสายอดพินิจเกมเริ่มแล้วนะครับวันนี้
ค่ะ
ทางโอภาสครับในชุดเสื้อสี บรรเย็นครับ คลิปขาวบุกก่อนเลยครับวันนี้เนี่ยครับเกมวันนี้ คะแนนแรกครับยังแรลลี่กันอยู่เลยครับครับไหลหลังมาลูกนี้เอา ออกหรือเปล่าออกเองครับลูกนี้ โอ้โหไหลหลังมาซะสวยแต่ว่าบิดมากไปหน่อยครับกลายเป็นออกไปเลยครับ พนภาจันพุก จิรภาเสิร์ฟต่อครับจิรภาเสิร์ฟมาเอาละครับบอลแรกโอเคนะครับลูกนี้แต่ว่าก็ยังตีไม่ถนัดเหมือนเดิมครับโด่งไปนิดนึงคราวนี้ใส่เลยครับตีเปิดครับสุมาลัย เป็นคะแนนได้ครับไล่ขึ้นมานะครับเป็น4เท่านะครับโอภาส
ตีเปิดจาก การแก้บอลจากโค้งหลังนะคะ
ตอนนี้นำอยู่นะครับ5-4ชุติมันเสิร์ฟลึกเลยนะครับตรงนี้ ปัดเกมนะครับ ไปดีมากครับ แม่สุนาภาสัง
ตีอัดลงไปเลยนะคะ ขึ้นจากหัวเสาซ้ายนะคะ ตีอัดลงไปตรงกลางสนามเลยค่ะ
วันนี้ถ้าคิงกรุงเทพติดต่อบอลยัง ไม่ติดอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสของโอภาสได้เลยนะครับแล้วโอภาสเขาฉวยโอกาสอยู่แล้วตรงนี้ตีไปติดหัวเน็ตครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะได้ไหมสิพรยังรองได้ทันครับยกขึ้นมาเตะมาใส่บล็อกมาเซฟบล็อกเอาไว้ได้แล้วจะสวนหยอดมารองได้ครับชุติมนต์ยกขึ้นมาตีใส่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ติดบล็อกเล่นจังหวะ2นะครับติดบล็อกของทางโอภาสครับ ข้ามมาทางนี้โอ้โหต้องหนักจริงๆเท่านั้นครับถึงยังมีโอกาสได้คะแนน
ค่ะ โอ้พยายามจะใช้เท้านะคะสุมาลัย โอ้โค้ชยังสนุกด้วยเลยค่ะ <chuckles>
โอ้
โค้ชหมูนะคะ
วันนี้คะแนนแบบเล็กๆน้อยๆนี่ต้องไม่เสียนะครับคิงกรุงเทพ ครับข้ามมาบอลเร็ว คราวนี้เซฟบล็อกเอาไว้ได้สวยสวนกลับมาหัวเสาตรงนี้ครับสาพรมนกตามทันนะครับไม่ใช่ไม่ทันครับชยานีต้องฟรีบอลไว้ก่อนคราวนี้ยกขึ้นมาไหลหลังมานะครับเตะไปตรงพอดีนะครับชุติมนต์ยังรับไม่ได้ชยานีใส่ครั้งหนึ่งครับวันนี้เตะมาติดบล็อกครับ มาจาก3 เมตรลูกนี้เต่าตีออกหรือเปล่าโอ้ตีออกไปเองนะครับ ทางวริษา
พยายามจะตีตรงกลางค่ะ3 เมตรค่ะ แล้วก็บิดออกขวามากเกินไปค่ะลูกนี้
ดูหน้าของเธอแล้วเครียดนะครับ <laughs> วริษาได้เครียดเลยครับคนอื่นนี่เล่นสบายๆวริษาได้เครียด
ยังเด็กอยู่ค่ะ19 ปี
ยังเด็กอยู่ กลายเป็นโดนเสิร์ฟจี้เข้าไปแล้วเนี่ยรับพลาดไป 11-8 เลยครับต้องเรียกเวลานอกแล้วนะครับในตอนนี้นะครับคุณสุวัฒน์จิรพันธ์นะครับ สุวรรณฤทัยนะครับ เสิร์ฟให้คิงกรุงเทพ มาดู หยอดมานะครับเซฟบล็อกก็ได้โดยจุฬาลักษณ์ครับยกขึ้นมาให้ชุติมนต์ตีดีแต่ว่าความเหนียวนะครับดูครับความเหนียวโอภาสอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นจุฬาลักษณ์ครับตีครูดบล็อกลงไปลงมา2คะแนนเลยครับจุฬาลักษณ์
ยังใช้ลักษณะการตีเปลี่ยนทิศด้วยนะคะลูกนี้เห็นมุมตรงแล้วก็อัดไประหว่างบล็อกค่ะ โดนมือขวาของฝั่งพันนภาค่ะลงไปในสนาม ขยับตามมาเป็น 18-19 แล้วนะคะเรายังดูไม่ออกนะคะว่าเซตนี้จะเป็นทีมไหนได้ไปค่ะ
กับสูสีจริงๆนะครับ
ค่ะ
ตีได้ไหมครับวิสา ตีไม่แรงครับกลายเป็นเขาใส่มาเลยครับวันนี้ อยากติดบล็อก วริษาครั้งตีผ่านบล็อกไปได้ครับโอ้โหจุฬาลักษณ์รับไม่ไหวครับ
ค่ะ โอ้โหสุทินาวันนี้เล่นทำคะแนนได้ดีเลยนะคะตอนนี้หมุนมาขึ้นหน้าแล้วนะคะบล็อกของทางคิงกรุงเทพบล็อกห่างไปนิดนึงนะคะ
ครับ ครับจังหวะ2ลองทันครับต้องฟรีบอลไปก่อนนะครับ จุฬาลักษณ์ข่าวนี้ใส่มานะครับ เซฟสวยมากจุฬาลักษณ์ว่าไงไม่ได้แล้วครับแม่ไปเซตมาลูกนี้คือเซตแบบใกล้เน็ตจนทำให้จุฬาลักษณ์เองก็ตีไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ เร่งที่จะเซตเร็วเกินไปนะคะลูกนี้ ต้องช่วยกันดึงสมาธิกันกลับมาค่ะตอนนี้ทั้งสิริพรนะคะทั้งวลิสาก็พยายามบอกให้ช้าลงนะคะ เรายังตื่นเต้นแทนเลยค่ะ 23-24
นะครับคะแนนนี้ต้องปิดให้ได้โอ้โหจะปิดได้ป่ะเมษายกขึ้นมานะครับลูกนี้ตีสวยมากครับจุฬาลักษณ์โอ้นี่ถือว่าเป็น super sub เลยนะครับลงมาแล้วทำให้เกมเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เซตแรกนะครับเป็นของทางคิงกรุงเทพครับชนะไป 25-23 ครับขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ 1-0 ครับ เอาละครับคิงกรุงเทพนะครับในชุดเสื้อขาวนะครับคลิปเขียวนะครับ เสื้อของกรุงเทพมหานครเลยนะครับวันนี้เจอกับทางโอภาส369 VC นะครับในชุดเสื้อสีน้ำเย็นนะครับคลิปขาว ต้องกลับมาให้ได้นะครับโอภาสครับในเซตนี้นะครับมันถ้าไม่อยากจะ ลำบากนะครับในเซตที่3ดังนั้นต้องพยายามชนะให้ได้ จุฬาลักษณ์ต้องฟรีบอลไปก่อน คราวนี้ไหลมาเล่นไม่ได้ติดบล็อกของจุฬาลักษณ์อีกครับโอ้นี่กลายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดเลยครับลงมานี่เซตเศษนะฮะ
ค่ะ ลูกนี้ทางโอภาสพยายามจะจ่ายบอลไหลสั้นหลังให้กับพันนภานะคะแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้เข้ากันนะคะ
เซตขึ้นมาคราวนี้ตีเปิดครับแต่ว่าก็ ยังเหนียวนะครับคือวันนี้บอลของโอภาสเขาเหนียวอยู่แล้วนะครับดังนั้นคือต้องให้เด็ดขาดจริงๆครับ ต้องหลากหลายครับยกมาหัวสาวคณิยอดมาเขารองได้ทันครับแล้วกลายเป็นสวนเอ้าเล่นลำบากครับต้องทิปข้ามไปก่อน คราวนี้ under ขึ้นมาตีใส่เลยครับโอ้โห
ไปตีใส่ในเลยค่ะ ซึ่งมีบล็อกสูงอยู่แล้วค่ะ ลูกนี้ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห เหมือนเข้าไม่ถึงบอลด้วยนะคะลูกนี้ของชุติมนต์
ครับ นะครับชมต่อนะครับ เกมกำลังสนุกเลยนะครับตอนนี้เซตที่2บุก
ค่ะ
สาพรมนกนะครับขึ้นมา สาตีมาติดบล็อกยกขึ้นมาข่าวนี้ โอเคครับต้องชมตัวเซตด้วยครับเซตดีมากตรงนี้
ค่ะ ดึงบอลจากข้างหน้านะครับ ยกไปโค้งหลังให้ชุติมนต์ทำให้บล็อกของทางโอภาสวิ่งไม่ทันนะคะ
เซเตียสุมาไรคราวนี้ขึ้นมาตีอาร์ครับเซฟบล็อกได้รองสวยครับ ยกมาข้าวนี้จุฬาลักษณ์ ตีเขาก็เซฟได้เหมือนกันครับโอภาสเข้ามาคราวนี้ยังทันครับ ยกมาคราวนี้ตีแต่โอ้โหไปบิดมากไปนิดนึงจะเอาทัชหรือเปล่า ไม่ได้ครับคะแนนน่าเสียดายครับจุฬาลักษณ์
ค่ะ
15-10 ธนภา ต้อง under ให้มาคราวนี้ตีมานะครับแล้วก็ลองเอา ขึ้นมาหยอดแต่หยอดมาเนี่ย พันภาอยู่แล้วนะครับกลายเป็นสุมาลัยตีทันไหมยังทันครับ ฟรีบอลไปก่อนนะครับแล้วพันภา คราวนี้เล่นสวนเนี่ยมาอีกครั้งหนึ่ง นานๆจะได้นะคือ <laughs> สมัยยา
ค่ะ
โอภาต้องการอีก4คะแนนนะครับจะ ได้เซตนี้นะครับมาดูครับว่าพวกเธอจะทำได้ไหมนะครับ จุฬาลักษณ์ตีเข้ามาแล้วนี้แกะมาได้ครับแต่ว่าต้องฟรีบอลครับเคาะข้ามไปก่อน คราวนี้ยกมาจาก3เมตรบุกขึ้นมาแล้วโอ้โหติดบล็อกครับคราวนี้เปลี่ยนขึ้นมาจุฬาลักษณ์นี่ครับคือความฉลาดของจุฬาลักษณ์ครับ
ตีสะบัดเลยนะคะ สะบัดไปที่มุมตรงค่ะ โดนมือของอรสานะคะ พินิจดวง
21-23ครับ ดูครับ ขณะนี้เซฟบล็อกได้สวยมากครับจังหวะที่ขึ้นมาตีสุมาลัย เอาละครับตอนนี้มาอีกแล้วครับ <laughs> ชุติมนต์ครับ
ชุติมนต์อยู่หน้าด้วยนะคะ ตอนนี้ยกโค้งหลังเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้
นี่บอลเกือบจะไปนู่นแล้วนะครับแต่ว่าชุติมนต์นี่ยังแก้ได้เลยครับโอ้
ใช่ค่ะ ตีใส่บล็อกชมัดยาเลยนะคะ
บีบเข้ามาเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับตอนนั้นคะแนนนี้จัดได้ไหมโอ้โหแล้วไปตีตรงพอดีจาก3 เมตรโอ้โห แม่ไปเคาะครับตัดสินใจ
<laughs> โอ
แม่จุฬาลักษณ์ลูกนี้
้ ค่ะ
เป็น set point นะครับของโอพาร์ตนะครับ2 set point นิสา เอานิด ยกขึ้นมาหยอดแบบว่ายังรองได้ครับอนิสาคราวนี้ขึ้นมาตีเซฟบล็อกได้แต่ว่าไม่ทันแล้วครับโอ้โห ก็เซตนี้เป็นของโอพาร์ตครับชนะไป 25-22 นะครับตอนนี้ไล่ขึ้นมาเป็น1เซตเท่ากันครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่2
ตัวเซตนะครับ ของโอพาส369ภาษาเสิร์ฟจี้หาชุติมนต์สากรเลยลูกนี้ ขึ้นมาตีจุฬาลักษณ์นะครับนี้ ตีออกข้างไปเยอะ
กุมหัวเลยนะคะโค้ชไก่ค่ะตอนนี้
แม่ มาดู พัทยาตีมานะครับเซฟบล็อกเอาไว้ได้นะครับพวกนี้กลายเป็นเคาะเบาๆอีกแล้วครับ <laughs> อลิสา
บอลเข้ามือแล้วนะคะตอนนี้อลิสาโอ้ตีวางจริงๆค่ะ ชุติมนต์นี่ต้องคุกเข่าเลยค่ะมาไม่ทันค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะตอนนี้
เปลี่ยนใหม่ครับพวกนี้ กลายเป็นบุกไม่ได้เลยครับตอนนี้หายไปเลยครับโอ้พอบุกไม่ได้เนี่ยเขาบุกแล้วเขาได้คะแนนตลอด
ค่ะ
ตัดได้ไหมคราวนี้ครับรับไปได้แล้วสวนกลับมานะครับทิปใส่มือ อีกครั้งหนึ่งจาก3 เมตรลูกนี้ ตีมานะครับชุติมนต์สากรนะครับยังรับได้สวยครับ พัทยาต้องเคาะข้ามไปก่อนนะครับ เคาะใส่มืออย่างเดียว คราวนี้จะได้ไหมก็ยังไม่ได้ครับโอพัสเหนียวขึ้นโอ้โหอลิสาต้องฟรีบอลครับคราวนี้เนี่ยเลยครับต้องอาศัยบอลเร็วนะครับจากสิริพรนะครับที่วิ่งเข้ามารอเลย
ค่ะ ตีจากข้างหน้าไม่ได้นะคะก็วิ่งวนมาตีเอหลังตัวเซตนะคะบอลเร็วค่ะ แล้วก็เข้าข้อมือพอดีเลยนะคะสิริพรตีเปลี่ยนให้กับทีมได้ค่ะ
อนุพร โอ้โหตรงนี้เต็มเลยครับโอ้แต่ก็ยังรับดีนะครับถือว่ายังรับดี
ค่ะ
ว่าไงครับเล่นจังหวะ2แต่ว่าอนิสายอดพินิจยังเยี่ยมนะครับพุ่งเข้าไปรับไม่ได้ ขึ้นมาตีเบาไปครับคราวนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ารับบอลล้นมานะครับ
เป็นการตีบอล3 เมตรนะคะของสนธยาแล้วก็ โอภาสเนี่ยรับล้นมาค่ะแล้วก็วลิสานี่ก็อัดลงไปเลยนะคะ
สุวรรณฤทัยครับเสิร์ฟให้คิงกรุงเทพนะ จะได้มาแล้วโดนบล็อกอีกครับโอ้โหแล้วไปโดน
อ้าว <chuckles>
สนธยาเลยครับซึ่งสูงอยู่แล้ว
เอาแล้วค่ะ 17-18 แล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเซตนี้ จากห่างกันในเซตแรกนี่ ตอนต้นเซตนี่ 7-1
ครับ
<chuckles> ไม่น่าเชื่อเลย
โค้ชไก่บอกอะไรกันเนี่ย <laughs> ครับใช่
7-0 ด้วยนะคะ ไม่ใช่ 7-1
เสิร์ฟต่อครับชวนฤทัย คราวนี้จะได้ไม้ขึ้นมาตรงนั้นเลยครับนะครับ
อาริสาบอกไม่ได้นะคะ ขอตีเปลี่ยนเลยค่ะ
ตอนนี้ คิงกรุงเทพ 21-20 ครับลิสารับมารับแล้วรับไปไกลด้วยกลายเป็นต้องทิปใส่มือครับว่าทิปใส่มือนี่เขาใส่ไปได้ขึ้นมาบุกแล้วเปิดสวยมากครับโอ้โหลิสายิ้มใหญ่ตรงนี้
ค่ะ ขึ้นด้วยความมั่นใจเลยนะคะ ลูกนี้วลิสาเพื่อนแก้หัวเสาโค้งมานะคะ แล้วก็อัดไปเลยค่ะ ออกไปหลังสนามเลยนะคะ
นี่ การเสิร์ฟมา ยกเข้ามาคราวนี้โอ้โหลูกนี้
โอ้โฮ <chuckles>
ถลำก็ไม่หมดเลยครับแล้วก็เนี่ยครับสนธยาเนี่ยขยับเข้าไปตรงตามไปด้วยครับเลยทำให้กลายเป็นบอลพอมันไปติดบล็อกมานะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับโอกาสมาแล้วจะต้องทำให้ได้ครับโอ้โห